ฟ้าหลังฝนจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ตอนนี้ก็เกือบสองทุ่มแล้วนะจ้ะ ไปย่างออกกำลังจักหน่อยนะจ้ะพี่น้อง ก่อนสินอน ไปเบิ่งแฟนยายโดนัทตกปลาอยู่คลองบ่บ่รู้ว่าสิได้บ่ สิพาไปเบิ่งกันเนาะจ้ะ ต่างออกกำลังจ้ะพี่น้อง ก่อนนอน ตรงนี้เป็นพักแล้วจ้ะ เป็นสนาม สนามในหมู่บ้านเนาะจ้ะ สนามตีแบด เป็ดเทพจ้ะพี่น้อง นี่เฮียน เฮียนนี่เพิ่นนั่นเลี้ยงเป็ดเทพสามตัวนี่ บ้านเฮาเอิ้นเป็ดเทพเลยเนาะ นี่จ้ะ นี่ก็เป็นสนาม ตีแบดเนาะจ้ะ เวลาอากาศที่ดีคนก็สิมานั่งเล่นอยู่นี่จ้ะ มาออกกำลังกายอยู่นี่ เป็นตะข่ายล้อม มีโต๊ะมีหยังให้คนนั่งเล่นนั่งตากแดด จะได้ยินเสียงน้ำไหลเด้อจ้ะ ใกล้สิฮอดคลองละ ฝนตกเมิดมื้อแต่เช้าจน ฮอดยามมื้อแลง เพิ่งยกหยุดตกไปประมาณชั่วโมงหนึ่งได้แล้วจ้ะ แต่ก็มีสิทธิ์ที่ตกอีกนะจ๊ะ เพราะว่ามื้ออื่น ตกเมิดมื้ออีกคือเก่าจ้ะ โอ้นจ้ะแฟนยายโดนัท ตกปลาอยู่ฝั่งพุ่น แอบถ่ายแฟนตกปลา <laughs> เพิ่นบ่ฮู้เด้ว่ายายโดนัทถ่ายเพิ่น ถ่ายวิดีโอเพิ่น <laughs> เพิ่นบ่เห็นยายโดนัทมาเนาะจ้ะ แล้วคลิปนี้สิตั้งชื่อว่า ยายโดนัทแอบเบิ่งแฟนตกปลา <laughs> ยายโดนัทก็สิยืนอยู่ฝั่งนี้อะจ้ะสิบ่ไปทางพุ่นหาเพิ่นดอก มันต้องย่างไปอีกไกลนะ ย่างพูนไปข้ามสะพานที่เหลียวเห็นไกลๆพุ่น จั่งโค้งมาพี่ได้จ้ะ แล้วก็อย่าลืมเด้อจะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ก็เป็นหมู่บ้านที่ยายโดนัทอยู่เนาะจ้ะ มีแต่ภูเขาล้อมรอบ หลังจากฝนตกอากาศเย็นเย็นพี่น้อง ออกข้างนอกต้องใส่เสื้อกันหนาวจ้ะ เราสิไปไส ย้ายหม้อง น้ำไหลแห้งมื้อนี้ ฝนตกแห้งแล้วก็เขาเจ้าก็เปิดน้ำแห้งพร้อม อุ้มลูกมาไกลน้ำไหลตะย้าน เทื่อย่างพลาด ตกนี่เสร็จเลยเดี๋ยวนี้เทิงพ่อเทิงลูก จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก็เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ วิวคลองน้ำหลังบ้านยายโดนัท เก็บวิวตอนค่ำมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันจ้ะพี่น้อง ไหนก็ฝากไว้นำเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากยายโดนัทเนาะจ้ะเนาะ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า